สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับนะครับผม Brother นะครับตัวนี้นะครับเป็น DCP นะครับ T500W นะครับตัวนี้จะมี Wi-Fi ในตัวนะครับผมตัวนี้ลูกค้าแจ้งมานะครับผมเครื่องใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่า ใช้งานยังไงถึงใช้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องแล้วก็ลอง test หัวพิมพ์ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ตรวจเช็คอย่างอื่นนะครับผม อย่างเพื่อนสมาชิกหรือเพื่อนช่างด้วยกันนะครับ ถ้า เราเวลาเราจะ ลูกค้าเอาเครื่องมาซ่อมก็ต้อง test อาการดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแกะเครื่องลูกค้านะครับ เพราะว่าไม่งั้นนะฮะ ถ้าเราไปแกะเครื่องลูกค้าแล้วเผื่อเครื่องมันมีปัญหาขึ้นมานะครับ ผมมันจะไม่ ลูกค้าจะไม่เข้าใจนะครับ ผมเราก็ต้อง test ดูก่อนเปิดเครื่องดูก่อนว่าเครื่องปกติไหมนะครับ ผมจากนั้นนะฮะผมก็จะลอง test print ออกมาดูก่อนนะครับ ผม เนี่ยโดยการกดปุ่มเมนูนะครับ ผมนะฮะ ink ใช่ไหมครับโอเคนะครับ ผมแล้วก็กดโอเคนะครับ ผมแล้วก็โอเคนะฮะจากนั้นก็กดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำเพื่อที่จะเป็นการสตาร์ทนะครับผมเพื่อให้มัน test print ตัวหัวพิมพ์ออกมาดูก่อนนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม เครื่องทำการ test หัวพิมพ์ออกมาแล้วนะครับผม ออกเฉพาะสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ โดยการเข้าหน้า maintenance นะครับผมก็คือหน้า safe mode ของตัวเครื่องนะครับผม ก่อนอื่นเราถอดปลั๊กออกก่อนนะครับผม เราถอดปลั๊กออกก่อนนะเครื่องจะดับใช่ไหมครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มเมนูค้างไว้ จากนั้นเสียบปลั๊กนะครับผม รอให้เครื่องติดนะครับ มันจะขึ้นว่า maintenance นะครับผม เห็นไหมครับ พอขึ้นหน้า maintenance ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นหน้า safe mode ของตัวเครื่องเห็นไหมครับผม จากนั้นเราจะกดล้างหัวพิมพ์นะครับ โดยกด 766 นะครับผม ถ้าหน้าจอของเพื่อนสมาชิกท่านไหนมีตัวเลขนะครับ สามารถกด 7 แล้วก็ 66 ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้มันจะไม่มีตัวเลขนะครับ เราจะกดลูกศรขึ้นเอานะครับ ให้เป็น 7 นะครับ ดูนะครับผม นี่นะครับ 7 นะครับผม โอเคนะครับผม จากนั้นกดไป 6 นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นก็กด 6 อีกนะครับผม แล้วก็โอเคนะครับผม จากนั้นก็กดปุ่มถ่ายเอกสารนะครับผม นี่นะครับ เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับผม โดยการ ล้างหัวพิมพ์แบบละเอียดนะครับผม โดย ผ่านหน้า maintenance นะครับ หรือหน้าตัว หน้าบำรุงรักษาของตัวเครื่องปริ้นนะครับ ตัวนี้จะต้องกดเมนูเพื่อที่จะเข้าหน้านี้นะครับผม จากนั้นก็รอนะครับประมาณ 5-6 นาทีนะครับ ให้เครื่องมันทำ ล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จนะครับผม ถ้าเราล้างขั้นตอนนี้แล้วมันยังไม่ออกนะครับ เราก็ต้องแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเรา test ออกมาดูก่อนว่าหัวมันจะออกหรือเปล่านะครับ ถ้าหัวมันยังไม่ออกเดี๋ยวผมจะสอนวิธีแช่หัวพิมพ์นะครับ โดยที่เราไม่ต้อง แกะตัวเครื่องนะครับผม อันนี้รอก่อนนะครับผม หลังจากที่เครื่องนะครับ ผมล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ผมเราก็จะกดออกจากหน้านี้นะครับ โดยกด 99 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผม กดเลื่อนไปเจอเลข 9 นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นก็กด 9 โอเคนะครับ จากนั้นเครื่องจะกลับไปหน้าปกตินะครับผม การล้างหัวพิมพ์ในลักษณะนี้นะครับ ไม่ควรล้างติดต่อกันเกิน 2 ครั้งนะครับ ผมเพราะถ้าล้างเยอะนะครับ หัวพิมพ์มีโอกาสพังได้นะครับผม ถ้าจะล้างก็อาจจะต้องทิ้งไว้สัก 1-2 ชั่วโมงแล้วค่อยมาล้างใหม่นะครับผมพอเราล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับคราวนี้เราจะมา test ดูนะครับ ว่าหัวมันจะออกหรือเปล่านะครับผม ของเดิมคือมันออกเฉพาะสีเหลืองนะครับผม โทษทีฮะของเดิมออกเฉพาะสีแดงนะครับผมคราวนี้เราจะมา test ดูนะครับผมเหมือนเดิมครับกดปุ่มเมนูนะครับ มันจะเจอ ink ใช่ไหมครับผมแล้วก็โอเค แล้วก็โอเค แล้วก็โอเคนะครับผมมันจะให้สตาร์ทนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหัวมันจะออกมาหรือเปล่านะครับผม หัวพิมพ์ดีขึ้นนะครับผมแต่สีดำยังไม่ออกเห็นไหมครับสีดำขาดนะครับผมในลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้ก่อนนะครับสักประมาณ ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะครับผมจากนั้นเราค่อยมา test อีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีแช่หัวพิมพ์นะครับผมก่อนอื่นนะครับ ก็ถอดปลั๊กออกเลยนะครับผม นะครับ ถอดปลั๊กออกนะครับผม ยกเครื่องขึ้นนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะเลื่อนตลับออกมานะครับผมตลับนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ มันจะขยับออกมาไม่ได้นะครับผมให้เราใช้มือนะครับผมนี่ฮะ ดันเฟืองมาหาตัวนะครับ ดันเข้ามาหาหมุนเข้ามาหาตัวนะฮะ หมุนเข้ามา นะฮะพอมันปลดล็อกได้มันจะขยับได้เห็นไหมครับนะฮะจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับผม ถ้าใครไม่มีน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับหรือ user ทั่วไปก็ใช้น้ำอุ่นนะครับผม แต่ตรงนี้ผมก็จะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับ ทำการแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้นะครับผม อันนี้จะเป็นตัวน้ำยานะครับผม เนี่ยผมจะดูดน้ำยาใส่ตัว syringe นะครับแล้วก็เนี่ยฮะผมจะเอามา แช่ไว้ตรงชุดปั๊มหัวตรงนี้นะครับผม ครับผม แค่ให้มันท่วมนะครับผมเห็นไหมครับ พอน้ำยามันท่วมแล้วนะครับผมเราก็ดันหัวพิมพ์มาครับ เราพิมพ์มานะครับ เอาประกบทิ้งไว้อย่างนี้นะครับผมทิ้งไว้สักถ้าเป็นน้ำอุ่นทิ้งไว้สัก3-4 ชั่วโมงหรือเป็นวันก็ได้นะครับผมแต่ตัวนี้เป็นน้ำยาเดี๋ยวผมจะแช่ทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับผมจากนั้นเราจะมาลองล้างหัวพิมพ์แล้วก็มาลอง print test อีกรอบหนึ่งนะครับว่าหัวมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ครับหลังจากที่เราแช่หัวพิมพ์ Brother ทิ้งไว้ประมาณสัก3 ชั่วโมงแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาล้างหัวพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับโดยการสั่งล้างแบบละเอียดเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับกดปุ่มเมนูค้างไว้นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับผม รอให้ตรงนี้ขึ้นคำว่า maintenance นะครับผม พอขึ้น maintenance แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็กด766เหมือนเดิมนะครับผมดูนะครับผม7โอเคนะครับผม6โอเคนะครับแล้วก็6อีกทีนึงนะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็กดปุ่มนี่ครับล้างหัวพิมพ์นะครับผม จากนี้เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับผมเหมือนกับที่เราทำครั้งแรกก่อนที่เราจะแช่หัวนะครับ จากนั้นก็รอนะครับผมรอประมาณสัก 6-7 นาทีนะครับผมเดี๋ยวเรามา test อีกรอบนึงหลังจากที่เราแช่หัวแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ครับหลังจากที่เรารอเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมเราก็กดออกเหมือนเดิมนะครับผม กดเป็น99นะครับเพื่อที่ออกเครื่องนะครับผม9แล้วก็โอเคนะครับแล้วก็กด9อีกรอบนึงนะครับผม โอเคนะครับหลังจากนั้นเครื่องก็จะ ออกไปหน้าปกตินะครับผม เราจะลองมาเทสดูนะครับหลังจากที่เรา ล้างแล้วหัวมันไม่ออกนะครับผม จากนั้นเรามา print test ดูนะครับผมกดเมนูนะครับ แล้วก็ ink โอเคนะครับ print test โอเคนะครับผมปริ้นโอเคแล้วก็กดสตาร์ทนะครับผมปุ่ม mono นะครับผม โอเคครับผม หัวพิมพ์ดีขึ้นนะครับผมจากที่ของเก่านะครับผมเห็นไหมครับ จากที่ไม่ออกเลยนะครับ จากที่เราแช่ทิ้งไว้นะครับ หัวพิมพ์ก็เกือบ 100% นะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองแช่ไว้อีกรอบนึงนะครับผมหัวพิมพ์น่าจะออกมา 100% นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการแช่หัวพิมพ์นะครับผมถ้าคลิปถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ